สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับพี่กันอีกแล้วนะครับผม โอเควันนี้เราก็จะมาทำการส่องสาวเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคนตบมือครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นแอป TikTok นะครับก็อย่าลืมไปสามารถไปโหลดกันได้ลิงก์ใต้ลิงก์นะครับใต้คลิปเออนั่นแหละโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้สาวๆแบบไหนกันบ้างจะเด็ดแค่ไหนแล้วจะ น่ารักขนาดไหนครับผมไปรอชมครับผมไปฮะจบ
ผู้หญิงนมเล็กๆอ่ะ ผมสั้นๆ ดั้งแมบ
อืม
ๆนั่นแหละครับ น่ารักจะตาย
น่ารักเอาไปหนึ่งหัวใจเลยครับทุกคนน่ารักจัดจัดเลย กดติดตามมินิมินิจังได้นะ
ผู้หญิง
<laughs> ชื่อน่ารักจังเลย ตอนเลยละกัน
สงสงสงสองเฮียอะไร วันวันๆกูแบกสับปะรดตังก็ไม่มี ใครจะเป็นเหมือนศูนย์สองอย่างเธอนั่น
ต้อง เอ็ม ร้อยต้อง เอ็ม สามร้อยถึงจะอยู่รอด <laughs> สุดไปเลยครับผมอุ้ย ผิดอันนี่ <laughs> เอาไปดีกว่าเฮ้
We gon' be up all night the decaf. You see I'm a tall thug, yes, I'm a G-rap.
เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไร
If you want sex, baby, use the knee pad.
เชี่ย
Sticky icky, baby, give me kitty kitty.
จริงไหมเนี่ย
Killer, West Side Killer.
เก่งกว่ากูอีก ของกูแค่สองรอบก็ตายหอกแล้วนะ ไม่ไหวกดติดตามเลยละกันนะครับผมไปต่อ
คนเขาหาว่ามีแฟนฉันมักจะลบสายตา
เกาะพ่อมาทำงานด้วย
ไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยินก็ฉันไม่รู้จริงๆไอ้ที่ไปเจอ
ดูหน้าพ่อด้วยครับดูหน้าพ่อด้วย มึงเล่นอะไร <laughs> มึงเล่นอะไรก็กดติดตามไปเลยละกันอืมเอ้ยกดอันนี้น่า โอเคกดหัวใจไปแล้วละกันโอเคต่อเลยครับ
แม่ห้างจะคอยจะกาจะน้อย
นี่แหละเขาเรียกว่า วัยรุ่นไทยครับนี่ นี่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 ก็มันก็จริงอะนะเออ ดูดูดู
โอ้นะที่ไอมาจากการมันเนี่ยมันจะกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องแม่ห้างกันก็ได้เป็นนะของนิ้วแม่ไอก็เสียวกระตาน้อยที่ไอมาแม่ห้างจะคอย
ดีกดหัวใจแล้วกดติดตามให้กับแพมพาราแลมด้วยนะฮะ ชื่อก็ โคตรแว้นเลย <laughs> สุดจัดประหลาดบอกจัดไปครับผม
เข้ามาเข้
อะไรอ่ะ
อันนี้นะไม่ได้ไอ้ก็อยากอะไรก็เข้ามา
บ่ไหวเลยโอ้โห กูนึกสภาพกูตอนกูไปเรียนได้เลยนะเนี่ย ถึงก็แบบมองถึงขนาดนี้ <laughs> มีกิจกรรมทีไรนะฮะแบบกลุ่มผมนะมันก็จะอยู่กันใช่ปะแล้วผมก็จะอยู่ตรงกลางเว้ยแล้วทีนี้ผมก็ชอบแบบส่องมันเอ้ยมึงทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โห เด็ดจริงๆครับผมก็หัวใจแล้วกดติดตามไปเลยละกัน
We gon' be up all night the decaf. You see, I'm a tall thug, yes, I'm a G-Rap. If you want sex, baby, use the knee pad. Sticky with the sticky, icky, baby, give me kitty, kitty. Killer, West Side Killer.
คนฝรั่งด้วยนะครับผม วีลาลุสยาลุสยานะครับ <laughs> เอออังกฤษไม่รอดเลยจริงๆกด ติดตามไปเลยละกันนะครับผมใครชอบกด follow กันได้นะเออนี่ภาษาอะไรเนี่ยโอเคช่างมันเถอะ
O grave faz tum e a bunda
ดี ดีจัดจัด ว่าอะไรกูเลยละกันเฮ้ย ไม่ไหวจริงๆอ่ะทุกคน
dela.
สูง
Killer,
ห้าสิบสองน้ำหนักสี่สิบสอง
killer.
ดูจากความสูง ทุกคนชอบคิด แต่งตัว
O grave faz
ดี ดูมุมไหนก็ดีไปหมด ออย ออยไม่ไม่ใช่ออยอย่างนั้น ออยน่ารัก ต่อให้เลยละกัน <laughs> โอเคต่อเลยละกันครับ เมื่อผู้ชายไม่ชอบกระเทยแล้วโปกเอ้ยอะไรนะ แล้วโปกหรือว่ากลัวว่าอ่านผิดขออภัยครับ ใช่กระเทยเหรอ อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะครับว่าเออกระทงกระเทยหมายถึงแบบเพศที่สองเหรอ ใช่เหรอ ใจสลายเลยเป็นเพศที่สอง <laughs> แต่น่ารักขนาดนี้ก็ follow ไปเลยละกันครับหญิงเปาผมนี่ ดีขนาดนี้ไม่ follow ได้ยังไงเออ
ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ជំរាប ស្នាមនៅ បាន
อะไรเนี่ย โดนของเขมรเข้าแล้ว
ស្ងឹម ត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងពឹងព្រោះមានរឿងច្រើនណាស់មិនដឹងអ្នកណាសងតំណែងមកអីអញ្ចឹងក៏ធ្វើជាសំណែងនៅលើហឹង
อ๋อเต้น <laughs> ไม่มีอะไรต่อเลย
ว่าเขาซาลือ
น่ารักจังเลยครับ เฮ้ยอายุเท่าไหร่สูงร้อยสามสิบเจ็ดน้ำหนักสี่สิบสามอายุสิบเก้าครับน้อง
เจ้าไปเฮ็ดอีหยังกับเขา
ๆใช่เหรอสิบเก้าเหรอ ทำไมเหมือนสิบสองสิบสี่สิบแปดเอ้ยไม่ใช่ หมายถึงแบบน้ำหนักเอ้ยไม่ใช่น้ำหนักหมายถึงอายุเออ เหมือนอายุประมาณแบบสิบหกอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะสิบห้าสิบหกอ่ะเออใช่น่ารักดีครับผม follow ไปเลยละกันชวันลักนะครับผมอ่านผิดขอขออภัยน้ำเหี้ยอะไรกูภาษาไทยนี่วะ ต่อ ยังรอครับทุกคน หัวใจไปเลยละกัน follow ด้วย สุดจริงว่ะ สุดจริง โอ้โห ถึงกับกลัวเลยนะคะเนี่ย โอ้โห อุ๊ยทำไมมันดีจังวะทุกคน ดีอย่างนี้ ไม่ให้ follow ได้ยังไง เออ ต่อ อู้อู้
เขาบอกว่าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยแฟนก็ต้องหา
เออ
ขาก็ต้องเรียว
ฮะ
หน้าก็ห้ามเหี่ยว
เออ
นมมีนิดเดียวก็ไม่ได้
เออ
หนูมีครบ
นุบ
เขาบอกว่าเกิด
สุดยอด โอ้ย ไม่ได้บูลลี่นะครับ แต่น่าเริบมาก follow ไปเลยละกันนะครับอ่ากดสาวบื้อนะครับผมสาวปื้อปื้อไม่ใช่บื้ออะไรของกูเนี่ยโอเคมึนละเริ่มมึนละโอเคโอ้โหผู้ติดตามเจ็ดแสน
เป็นผู้หญิงเนี่ยแฟน
น้ำลาย ดีครับโอเคต่อ เมื่อเพื่อนมาร้านเหล้าแล้วไม่รู้ว่าแฟนนั่งอยู่ข้างหลัง เรียบร้อย เกมไปเลย โอ้กำลังจะชมว่าสวยน่ารักโอ้เกมว่าสั่งงั้นไง จริงเหรอ อู้ผมชอบผู้หญิงแบบนี้ทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ยน่ารักครับทุกคนเฮ้ยเลอะเลเหลือเกิน ลูกสาวคนโตสวย สาวใต้ป้ายชุน ดี งะอ่ะ จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าชอบคนไหนแล้วกูจะทำเหี้ยอะไรนะโอเค โอเคนะครับผมก็ชอบคนไหนก็สามารถกดติดตามกด follow กันได้เลยนะครับแล้วก็จะ ถ้าผมไม่ได้พูดเครดิตหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยนะครับทุกคนโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าก็ต้องมีสาวเด็ดมากกว่านี้แน่นอนผมรับประกันครับผมโอเคครับ อี พี นี้ก็ถือว่าเด็ดเลยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้ากดไลค์กดอย่าลืมตุ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพี่นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วครับทุกคนจุ๊บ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  โจ๊ะ อะไรอะ